เข้าธีมเลยสีชมพูครับ
Happy Birthday นะคะลูก
ขอบคุณครับ
อ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมนะทุกคนไลฟ์สดเลย
อ่ะเป็นไงบ้างคะวันเกิดปีนี้
ก็จัดงานเล็กๆน้อยๆครับ <laughs> ก็จัดงานทำกิจกรรมร่วมร่วมกับแฟนๆด้วยครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆด้วยครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ก็เป็นงานเล็กๆไม่ได้มีเอ่ออะไรมากมายครับ ก็เป็นงานเหมือนมาพูดคุยเฉยๆมาร้องเพลงให้แฟนๆฟังแล้วก็มาตอบคำถามครับ แล้วก็วันนี้แฟนๆก็มีของขวัญให้เยอะเลยครับแล้วเขาก็มีทำโปรเจกต์ทำสิ่งต่างๆให้ด้วยครับ ทุกคนก็น่ารักกันเหมือนเดิมเลยครับ
ได้ไปเก็บโปรเจกต์ตามที่ต่างๆ
อ๋อตอนนี้ยังเห็นแล้วครับเห็นเอ่อวันก่อนก่อนที่จะไปวันคอนของพี่โตครับคอนเสิร์ตพี่โตก็เห็นแล้วว่าที่ยูเนียนมอลล์ก็มีทำเป็นโปรเจกต์ให้วันนั้นผมก็ไปมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปถ่ายเลยเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่สร้างเหมือนเป็นอาณาจักรNuNewเลยครับเพราะว่ามีรูปผมเยอะมากแต่ละรูปคือน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นิวในวัยยี่สิบสองขวบนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็โตขึ้นหนึ่งปีครับ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ต่างจากวัย
อ้าว
ต่างไหมก็ก็ต่างเลยครับ เราโตขึ้นหนึ่งปีแล้วก็มีอะไรที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็โตขึ้นแล้ว เดี๋ยวปีหน้าก็ยี่สิบสามแล้วก็จะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้เห็นของขวัญที่แฟนๆให้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เห็นแล้วครับแบบไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆก็ตามแฟนๆมักจะมีของขวัญให้ผมเสมอเลยครับไม่ผมก็จริงๆก็แอบเกรงใจเหมือนกันว่าเขาเหมือนต้องเลี้ยงลูกอีกคนนึงเลยเนาะ <laughs> เราก็เกรงใจครับแต่ว่าถ้าทุกคนยินดีจะให้ผมก็ยินดีรับไว้เสมอเลยครับก็ทุกคนมาเป็นของขวัญเวอร์มากๆเลยบางคนก็มาเป็นเค้กเป็นแบบเป็นช่อเงินมาเป็นโปรเจกต์มาเป็นเครื่องประดับต่างๆสิ่งของเสื้อผ้าขอบคุณมากๆเลย
แต่เมื่อกี้มีคนให้ของขวัญแปลก
<laughs>
ของขวัญเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะบนเวที
ของขวัญเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะมาไม้นี้ครับ เพราะไม่เคยมาไม้นี้มาก่อนเลย แล้วก็ตกใจด้วยครับแหมเมื่อวานของขวัญชิ้นนี้หลอกสดิบหลอกผมสดิบดีเลยว่าติดงานติดกองครับ แต่สุดท้ายก็โผล่มาตอนกำลังจะลงเวทีครับ <laughs> ของขวัญชิ้นนี้โผล่มาเซอร์ไพรส์เลยครับ แต่ว่าเมื่อวานที่อ่ะเฮียแล้วกันครับ เมื่อวานที่เฮียบอกว่าติดงานผมก็ไม่เชื่อหรอก ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับว่าเขาติดงานเมื่อกี้ว่าเขาน่าจะมาแหละ แต่สุดท้ายก็มาโป๊ะโป๊ะตรงที่เนี่ยวันเนี้ยตอนที่ผมมาถึงที่เนี่ยปกติ ถ้าผมกับเฮียแยกกันไปทำงานอย่างเงี้ยครับพี่เลี้ยงก็จะมาดูผม พี่คนนึงก็จะไปดูเฮียหรือว่าสลับกัน แต่วันนี้พี่ทั้งสองคนมาอยู่กับผม ก็เลยอ่า
มีพิรุธ
ไม่มีใครไปดูเฮียหรอมีพิรุษนะเฮียไม่ได้ไปทำงานหรอเราก็เลยแบบโป๊ะและหนูก็เลยรู้แล้วครับว่าเฮียน่าจะมา
เรา
แต่ตอนอยู่บนเวทีเมื่อกี้ก็สงสัยนะว่าจะลงเวทีแล้วทำไมไม่ลงทำไมไม่มาสักที เราก็คิดอยู่ครับแล้วก็ ก็คงไม่มาแล้วมั้งก็ลงก็ได้แล้วก็โผล่มาครับเซอร์ไพรส์เลย
โดยปกติ ปีที่ผ่านมานิวจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องซื้อของขวัญแพงๆแต่แต่ของขวัญชิ้นนี้แพงไหมคะ
ของขวัญชิ้นนี้ มาเป็นชิ้นเท่านี้เลยครับ
อ๋อ
มาเป็นชิ้นเท่านี้เลยผูกโบมาเลยครับก็มาไม้นี้เลยชิ้นนี้แพงไหมก็ ไม่สามารถนับเป็นมูลค่าได้ครับ
อ่าแสดงว่ามันสำคัญต่อจิตใจด้วย
<laughs> ผมร้อนเลยเนี่ย สำคัญครับ
คือแปลว่าจริงๆของขวัญกับดอกไม้แค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่ครับผมบอกเฮียตลอดเลยว่าไม่ว่าจะเทศกาลไหนไม่ไม่ต้องมีของขวัญก็ได้เพราะว่าจริงๆแค่ อยู่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมีความสุขแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีของขวัญอะไรเลย
เมื่อกี้เห็นเปิด ข่าวดีให้แฟนๆด้วย
อ๋อ
หนูไม่ได้ spoil นะลูกหนูเรียกเฉลย เมื่อกี้หนูไม่ได้หนูหนูไม่ได้
เรียกว่าบอกเลย
spoil ลูกหนูเฉลยเลยว่ามีคอนคู่กัน
ไม่ได้ ไม่ได้ก็เฉลยก็ได้ครับ <laughs> เฉลยเลยละกันครับว่าเดี๋ยวมีคอนคู่แน่นอนครับคอนคู่ซีนุนิวครับก็เร็วๆนี้น่าจะใกล้ประกาศแล้วแหละครับก็อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์หกเจ็ดแปด
เออหรอ
รอเล่นครับใกล้แล้วครับก็ อาจจะรู้สึกว่าจะจัดสองรอบด้วยครับ
อ่ะ บอกแล้ว
เหลือเหลือหนูหนูเหลือแค่บอกวัน
หมด
บอก
นะลูก
หมด
แล้ว
บอกเลยไหมบอกเลยไหมบอกเลยไหม
<laughs> หมด ยังบอกไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
ก็น่าจะจัดสองรอบครับก็อยากจะให้ทุกคนมาดูทั้งสองรอบเลย
สองรอบราชมังคลาเหรอ
โอ้โหใหญ่ไปไหมครับ <laughs> ไม่ถึงครับก็ที่ไหนก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับใช่ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูเยอะๆเลยครับทั้งรอบแรกแล้วก็รอบที่สองด้วยครับ
อืม
อืม
พอรู้ว่าแบบเฮ้ยจะได้มีคอนคู่กันเป็นยังไงตอนที่พี่เขาบอก
ก็แบบดีใจครับเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วผมก็มีแฟนมีตติ้งคอนเสิร์ตวันเกิดของผมและของเฮียก็มีแฟนมีตติ้งคอนเสิร์ตวันเกิดของเฮียเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่เคยจัด ของที่เป็นคู่ของเราเลยแล้วแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆด้วยครับในวันที่พี่เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้นะจะจัดนะเราก็แบบโห เตรียมพร้อมเราเตรียมตัวแล้วครับเราเริ่มเตรียมตัวแล้วว่าโอเคเราจะทำให้เต็มที่มากๆเลยครับคอนเสิร์ตนี้
มีวางคอนเซ็ปต์แบบในใจไว้ไหมลูก
ตอนนี้เริ่มจริงๆตอนนี้เริ่มเริ่มดำเนินไปแล้วครับแล้วก็รู้คอนเซปต์คร่าวๆแล้วแอบเริ่มถ่ายอะไรไปบ้างแล้วเหมือนกันครับ
อ่า
เอา
แต่ก็ฟินเนาะฟินเนาะสำหรับแฟนๆที่แบบตั้งตารอเนาะ
เอา ไปหมดแล้ว ใช่ครับ
พี่เขาบอกว่าแค่ spoil ไม่ใช่เหรอ
ก็มันไปหมดแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วครับ
ไม่ได้แบบถามเมื่อกี้
แต่ว่า
ครับ
เมื่อกี้แบบว่าเราแบบลังๆรอๆเดินลงหรือเปล่าเพราะว่าแอบลุ้นว่าเอ๊ะเฮียจะขึ้นมาตอนไหนหรือเปล่าเออ
จริงๆก็ แอบลีลาไหมก็นิดนึง <laughs> แอบลีลาอยู่บนนั้นว่าไม่มาสักทีหรอเราก็เลยโอเคนานแล้วแหละน่าจะกินเวลาแล้วก็เลยจะลงแล้วครับ
อ่า
ก็เลยคิดว่าไม่มาแล้วแหละ
แต่แอบเดินช้าใช่ไหม
ก็นิดนึงครับแอบจริงๆอะผมแอบไปหันไปดูตรงนู้นตลอดเลยนะ หันไปดูข้างๆเวทีว่าจะมาจังหวะไหนครับ แต่ก็หันไปไม่เห็นสักที ก็เลยคิดว่าไม่มาแล้วแหละ แล้วก็มาครับ
happy ไหมคะ
happy ครับแฟนๆก็ <laughs> แฟนก็ดู happy นะ ดูแบบแซวกันไม่หยุดเลยครับ น่ารัก
วันนี้แอบเห็นเราแบบเป็นหูแมววันนี้ตั้งใจเป็นแมวของทุกคนเหรอคะหรือยังไง
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับวันนี้มาเป็นแมวครับ เหมือน เป็นการทำหูแมวไม่แน่ใจว่าครั้งแรกที่ที่นี่หรือเปล่าครับ แต่ว่าที่เอ่อที่ต่างประเทศเคยทำแล้วครับ แต่ว่าที่นี่น่าจะครั้งแรก วันนี้ก็มาเป็นแมวครับ น่ารักผมชอบแบบที่มีหูมากๆเลย ที่เป็นหูหมีก็น่ารักนะ
ชอบอันไหนที่สุด
น่ารักแหละ
ชอบอันไหนที่สุด
แม่แต่เป็นแมวแมวน่ารักกว่าครับ
เอออืมอืมก็คือจะเป็นแมวคู่จุลาย
เป็นอ๋อใช่ครับวันนี้วันเกิดจุฬาด้วย วันเกิดวันเดียวกันเลยครับ เมื่อเช้าก็พาน้องไปทำบุญมาแล้วครับ ไปถวายสังฆทานแล้วก็ใช่ครับ แต่ว่าน้องดูไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ครับ <laughs> น้องดูกลัวน้องไม่ไม่ค่อยยอมออกจากกรงครับ แต่ก็ Happy Birthday จุฬาไปแล้วเรียบร้อยครับ
หนูมีแบบว่ามีแบบอวยพรอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมคะวันเกิด
ก็อวยพรอะไรไหมก็ปกติไม่ค่อยได้อวยพรอะไรตัวเองเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าให้อวยพรก็ขอให้NuNew มีความสุขในทุกๆวันละกันครับ แล้วก็ขอให้แฟนๆอยู่กับเราไปนานๆเลย ขอให้เรามีผลงานชิ้นไหนออกมา ก็มีแฟนๆคอย support ตลอด แล้วก็ขอให้มีโอกาสในการไม่ว่าจะทั้งทำเพลงงานแสดงงานถ่ายแบบหรือว่างานสินค้าต่างๆ เข้ามาเรื่อยๆเลย เข้ามาเรื่อยๆได้เลยครับ พร้อมรับเสมอครับ
เพราะว่าปีนี้เรียกว่าถือว่าเป็นปีทองนะยิ่งช่วงที่ผ่านมามีทั้งหนังทั้งเพลงทั้งโอ้โหออกมาเยอะมากอืมเป็นไงบ้างคะ
อืมครับ ก็ดีใจในทุกๆโปรเจกต์ในทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตเลยครับ เพราะว่านับก็ถือว่าผมก็เร็วมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้าวงการมาประมาณ สอง ปีเอง แต่ว่ามีโอกาสต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณทุกๆอย่าง ขอบคุณแฟนๆที่ทำให้เอ่อลูกค้าจากแบรนด์ต่างๆ เห็นผมมากขึ้น ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยแบบเอ็นดูผมคอยกระจายข่าวสารผลงานต่างๆของผมตลอดเลยครับ อยากจะขอบคุณทุกอย่างเลยครับ
ได้ของขวัญด้วยเพราะว่าหนังคุณทะลุไปสิบล้านแล้วค่ะเป็นไงบ้างยอดหนัง
เหรอครับ
จากเออ
ว้าว อันนี้ก็ โห ขอบคุณทุกคนที่ชอบดับแสงระวีครับ ทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fans ด้วยครับ เห็น inter fans ก็มาดูเยอะเหมือนกันนะ บินมาดูเยอะเหมือนกันครับ ทั้งในวันงานแล้วก็หลังจากนั้นเห็นทุกคนแบบพิมพ์มาในทวิตกันเยอะเลยครับ ถ่ายตัวหนังมาอวดอย่างเงี้ยครับอืม
แสดงว่าคือเราก็คือแบบว่าส่อง feedback จากแฟนๆตลอดด้วยใช่ไหมคะ
ส่องตลอดครับเมื่อคืน เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเหมือนกันครับ เพราะว่า ก็มัวแต่ส่องนี่แหละครับ เพราะว่าแฟนๆเล่นแท็กให้ตั้งแต่เมื่อคืนเลย เมื่อคืนนอนประมาณตีสาม ตีสามเลยครับ ก็ดึกอยู่เหมือนกัน แฟนๆก็ไม่นอนเหมือนกันครับ
ว่าโอเค happy หนังเรื่องแรกกระแสดีเพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดบัตรก็โซเอาใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวมีไปไปดูที่ต่างจังหวัดด้วยครับ แล้วก็อาจจะมีเอ่อกิจกรรมหรือว่าไปดูที่ต่างประเทศด้วยครับ แต่ว่าไปที่ประเทศไหนต้องรอรายละเอียดครับใช่หรือว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ต้องรอรายละเอียดก่อนครับ
ตอนนี้ก็คืองานแน่น
ก็มีงานเรื่อยๆครับ
ยังรับได้ คิวไม่ค่อยว่างเลยนะคะ
ก็รับเรื่อยๆนะครับ <laughs> รับเรื่อยๆครับ
เราไม่
เราสู้ตายอยู่แล้วครับ
อ่ะไหนๆวันนี้เนาะขอวันเกิดเนอะขอท่ามีความสุขที่สุดหน่อยสิวันนี้เออท่าไหนดีคะมีความสุขที่สุด
มีความสุขที่สุดเหรอครับ อืม
หน้าหน้านี้ หน้านี้ไม่น่าได้
อันนี้มีความสุขใช่ไหมครับข้างหลังเนี่ย
เอาหน้าบนเวทีไงที่หนู
<laughs> ถ้ามี
อันหนึ่งสอง
ทำแบบ
อ๋ออุ๊ยท่านี้น่ารักมีความสุขที่สุด
สามความสุขที่สุด
ท่านี้น่ารักครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
<laughs> เป็นแบบ แบบแมวข่วน
ดูน้องวิ่ง
เตรียมขวด
วิ่ง <laughs> ผมก็เขินนะเนี่ย
ให้วิ่งจากขอบโต๊ะนั้นมาขอบโต๊ะนี้ลูก
ไม่คือการออกกำลังกายแล้ว
อ๋อไม่หนูทำอะไรหนู พี่เขาแกล้งหนู ไม่หนูทำอะไร
ผมก็บ้าจี้ครับ ให้ทำอะไรผมก็ทำครับ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณครับ